ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนอยู่กับผม F.FK ช่องใหม่ไฟแรงพยายามไม่เร่งไฟก็ขอให้ทุกคนเร่งไฟกันด้วยครับ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผม เรามาเล่นในโหมด 4v4 นะครับ ใครตายก่อนได้กินถั่ววาซาบินะครับผม ก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมด้วยครับ
ก่อนเพื่อนกินวาซาบิไปห้าเม็ด
ก็ขอรับชมคลิปนี้ให้สนุกนะครับผม
เฮ้ยข่อยก็ว่าแล้วเฮ้ยรอรอรอห้าเม็ดเด้อห้าเม็ดเดี๋ยวไปหาน้ำไปให้ก่อน เดี๋ยวแม่งตายขึ้นมาอีหลียากอีก นะได้ละขวดหนึง มา ไผตายห้าเม็ดเด้อไผตายห้าเม็ดไผตายก่อนห้าเม็ดเด้อ เพชรซื้อวางไหนวะเพชร
มันมีหาหาน่ะ
อ๋อห้าห้าห้าเออจำไว้เดี๋ยวกูจำไว้ คันมึงตายมึงต้องห้าเม็ด เออเอาไม่เอาไม่ลืมลืมลืม ไผ <coughs> ไผตายก่อนห้าเม็ดไผตายที่สองสี่เม็ด <coughs> ไผตายที่ไทย <coughs> ฮะเออไผตายที่ไทยเอาสองเม็ด โอเคป่ะ เออแล้วก็คันไผได้ MVP สามารถสั่งให้ กินได้บ่เกินห้าเม็ด สั่งไผก็ได้ เขาเติมไหมเขาเติม
กูนี่ละกูนี่ละ เอามาแล้ว โอ้ยบ่ขึ้นมาหัว
ครับ กูตายไผตายก่อนห้าเม็ดเด้อ คน ครับ <laughs> ครับครับ ข่อยตายก่อนว่ะเดี๋ยวข่อยไปกินเดี๋ยวข่อยไปกิน แป๊บนึง ข่อยตายก่อนว่ะ ข่อยตายก่อนว่ะ เฮ้ยกูตายก่อนว่ะ ตาย หาเม็ดเด้อนี่หาเม็ดเด้อ อ๋อ ฮ่า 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 อ๋อ คุยว่าหันตายที่สองกินแม่สองหาอันสี่เม็ด บ่เอาในเฮาเนี่ย เจ้าตายที่ไทยเจ้ากินสอง ข่อยบ่ยอมตายผู้แรกอีก
บ่เคยเห็นหัว
ไอ้อาร์ตจะมาอยู่ใกล้ข่อยข่อยย้านข่อยตาย
ปุ๊บปุ๊บมองมันมา คือกูมาแตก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 
อยู่ไส
มา
อือ
เดี๋ยวติดหัวของมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เข้ามาเข้าเลย
สวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวชุบไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตตายเจ้ากินเลยเจ้า
ตามมันตามมันหมูมาตาย ตามมันหัว
ไอ้อาร์ตเจ้าต้องกิน กินกิน
แล้วบ่เสียเลย
เฮ้ยกิน กินกินเออกินเข้าไป
ว่าปะทูเป็นฝูงต้องสองมาสองไม่ได้ไปบ่
กินกินเออจั่งซั้นล่ะ ผู้ใดเพชรบ่ทันตายแม่นบ่เพชร
ตาย
เพชรแหมตายแล้วบ่ตายก่อนบ่กินแหมกินแหมได้ MVP ตานี้สามารถสั่งได้ห้ามให้เกิน 8ห้ามให้เกิน8เม็ดเดี๋ยวเกินนั้นมันอันตรายโพด
ตามนึงก็ได้
เฮ้ยเจ้าบ้าไปเหรอกำหนึ่ง
หน้าแดงมันตาย
<laughs> ตาย
บ่
ซักแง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 กลงอีก เป็นบทลงโทษของเกมนี้ <laughs> กูสิบ่ยอมตายก่อนหมู่อะ <laughs>
กูใส่แล้วกูเพื่อนถ้ามาเลย
เฮ้ยมันต้องแบบตามกฎกติกาเฮ้ย
กับผมไม่ไปดี
<laughs> เฮ้ยบ่เห็นบ่มันมีคนยิงเจ้าอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เอาแบบตายเด้ออย่าน็อกเด้อบ่เกี่ยวกับน็อกเด้อน็อกบ่เกี่ยว
มันอย่างนี้ก่อนก่อน
เฮ้ยแอด <laughs> น็อกบ่เกี่ยวน็อกบ่เกี่ยวน็อกบ่เกี่ยว
ชุบแล้วชุบแล้ว
ข้อยบอกแล้วน็อกบ่เกี่ยวน่ะว่าแล้วเฮ้ยข้อยตายก่อนโอ้ เหี้ยเอ้ย5เม็ด 1 2 3 4 5เด้อ5เด้อ <coughs> 5เด้อ
ตายที่สอง สี่ปีหนึ่ง
อ๋ออยู่หน่อยอยู่ เอาไป เหี้ยแม่งตายกัน
ดูดู ที่มันมาว่าไง
เออ เอาตายเลย เหี้ยไอ้อาร์ตหาเม็ด <laughs> ไอ้อาร์ตตายเลย อื้อข้างหลัง
อุ้ย มันมากสุดตอนไหน
เฮ้ยกูตายยังไงวะ เฮ้ยไม่นะข้าไม่ยอมตายช่วยกูด้วย
บี
เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
มันมาตัวติดตัวไง
เหี้ยกูตายอู
ตายก่อน้
กูตายกู
ตัวแต่ไม่ขามันเยอะเสียแน่
<laughs> ตายเจ้า 4ว่ะ4เม็ด เออให้หาเม็ดหาเม็ดเพชร
ฮะ
หาเม็ด
เอ็ม ยินภาษาเม็ดมันคือโป
<laughs> อ๋อ
แม่งแสบลิ้นเลยว่ะ
ตายตายตายมือนี่ จุก้อยเบิดฮอมือนี่หามเศร้า <laughs> ยาวๆกันเฮา
โอ้แสบลิ้น
จักโมงแล้ว 2 ทุ่ม 3แล้ว เบิกตายก่อนแต่ว่าหาวดงดงแลนมาก่อนหมู่อะคิดเอา เอื้อเอื้อเอื้อ
ตามตอนนี้ ตามตอนนี้มีคนรัก
อื้อ
ตามคนรัก
โอ้ยเหี้ยหาเป็น
เหี้ย
กูตายอยู่
เกิน ว้า บ่ตาย
อ๋ออ๋ออ๋อจับ4เม็ดว่ะ4เม็ดว่ะ
อืม
รอฟังเสียงรอฟังเสียง
อุ๊ย
3เม็ดเพชรจัดไป3เม็ด
โอ้ย แตกเป็นโคราช
เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะ ย่านว่ะกูย่านว่ะ กูย่านว่ะ กูย่านกูตายก่อนหมู่ว่ะ
มาแล้ว แม่งเขามาทีโต อัด อุ้ย
ถามเรื่องอะไร
ทอง
ข้างหลัง เออมันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
AW แม่ง AW
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ยิงหัวบ่แตก
อีเวน AW ต้องบ่าย ลองว่าอย่างตกหัวกัน
กูเลยลงมา
หมู่แม่ง AW
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ตั้งไหนว่าท่าน
อืม
ตามมัน เอ้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้
สวย สวยสดงดงาม
ยังไง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วบอกสุดท้าย
แล้วกูไปกระโดดมาทางเลย
เฮ้ยสัวสัว
แตกแตกหัวแตกหัวแตก
กินรถ
เฮาบ่ได้กินจักคนเฮาบ่ได้กินจักคนภูมิใจตาดีบ่ได้กิน
บ่เกี่ยวกัน
เฮ้ยบ่เกี่ยวข้อยบอกแล้วบ่นับน็อกบ่นับน็อก เฮ้ยเจ้าอีลากเขาไปกินทุกคนเลย เทิงหลังคาหนึ่ง
ลม
ตายไป
ลมลมลม
เดี๋ยวซอยเดี๋ยวซอยเดี๋ยวซอย
เกียบกูตัวนี้มัน
เกือบแล้วเพชรเกือบแล้ว น็อกน็อกน็อก
อุ้ยเกียบกูนี่เนาะ
เทิงหลังคามีไผขาตายไปนี่เทิงหลังคานี่
หลังคายังมันรวมกันอยู่ตกกันมา
ลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ลมอุ้ย
เฮีย
ดูตัวไอ้วะเนี่ย กูมึงอยู่ไกลนี่
สามอันเบิดภายในวินาทีเดียว วินาทีเดียวครับสามอัน ใช้วอลบ่เป็นมากเลย
อยู่เครื่องวะ เฮ้ย
อันตรายบ่มีไอวอลแล้ว
เดี๋ยวตั้งให้ละ
กูอยู่พี่กูบ่ได้อยู่นั่น
เรื่องแม่เหลือหาเจ็บครับ
ยิงหัวเทิงแตกหน่อยนึง ระวังเพชร
มันบ่ขึ้นไปสู้กันหรอก
แตกสวย
ระเบิด
อู้ ชนะ เฮ้ยข่อยได้ MVP แล้วน้องหันเนี่ย เฮ้ยกิน ไอ้อาเจ้ากิน4เม็ดเพชรมึงกินไป4กันไปคนละ4ไปกิน
ผมก็ได้ตัวเองอยู่
ข่อย MVP ข่อยจำได้ข่อยเห็นอยู่ เร็วเร็ว4เม็ด4เม็ดเร็ว <laughs> กิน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 4เม็ด
สี่เม็ด
เออ4เม็ด
กินหมดนี่ก็ได้เด้อ
เอาทีละเจ้าเอาทีละเจ้า พอแล้วมันขึ้นดังกันแต่ละคน เฮ้ยมีคนเชิญมา ว่าแล้วก็อัด Free Fire นี่โดนเติบไปเลยว่าท่านลงเลยนะ Call of Duty อัดแป๊บเดียวนึง
มาแล้ว
เฮ้ยแตกว่ะหัวแตกว่ะ
เฮ้ย
หัวแตกว่ะ
ไม่เฮ็ดหยังเลยบ่
หัวแตกว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
หัวแตกว่ะ
ที่ไป
สู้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 มันเจ็บมันเจ็บมักนี่กูหูมันเจ็บ
น็อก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 
ยิงมาตีหัวน่ะ เฮ็ดหยังแก้มาเลย
ซอยเพชรซอยเพชรเดี๋ยวมันได้กินเดี๋ยวมันได้กิน
หมูอะไรอยู่
ไปไปไป เฮ้ยหัวแตกว่ะเฮ้ย
<laughs> ไม่ดี
ยังไง
เฮ้ยหัวแตกว่ะ เฮ้ย
โอ้ย
โหดจริงบ่ลาบ่ลาครับผมบ่ปัวครับผม เฮ้ยบ่มีไผได้กินอัตโนมัติ มันหันติดหัวโดยที่บ่ได้ตั้งใจอะนะ แบบดูที่แรกคิดว่ามีถือโต๊ะแต่โดดขึ้นมาถึงหัวเฉย เดี๋ยวมายิงไงกูว่ายิงไงก่อนแล้วมาดิเคยเป็นยังบ่ เออรีซื้อ เข้ามาดิครับตายนะ ตายนะตายนะหัวแตกนะหัวแตกนะ ยังเดียวอ่ะ
ทางไหนล่ะ
เฮ้ยเอ้ยกูตายกูตาย หัวแตกหัวแตกก็มาดิครับ
ของกูคือสิหัวแตกหัวแตก
ก็มาดิครับ
โอ้
ว่าล่ะครับผมบ่โป้ ผมบ่ได้โป้
เห็นแล้ว
หมูแม่นหลังหมูแม่
แต่เดี๋ยวมาออกมาขวาผู้นึงเด้อลืมบอก
ว่าเอาเหี้ยอะไรเดียว
เหี้ยบักบัก บัก แม่เอ้ยข้ามหน้าต่างไปโดดออกมาเฉย
ใครสิไปซอยกูไป
เฮ้ยอย่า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 ว่าตาย
เฮ้ย ใครสิตาม
ตายตายตายบัดนี้ น่ะว่าแล้วเนี่ยความ
เกิน
กวดน้ำเหี้ย เสียงกินอย่างอร็ดอร่อย <laughs> 4 เม็ดยังพอไหวแต่5 เม็ดนี่บ่ไหวแน่นอนเลย แต่ว่าบทลงโทษมื้อนี้คือไผได้ MVP ล่ะมึงตาย
อยู่ อย่ามีกูอยู่มึงหากู
<laughs> เป็นไดคนเก่งมันก็ต้องอยู่แล้วอะครับ ไผอวดเก่งมาแต่ใดครับ
โอ้ย
บ่ติด โอ้ยข้อยบ่เห็น ไอ้เหี้ยเจ้าตายก่อนเลยอะ <laughs> เจ้าตายก่อนว่ะ
เป็น
นะครับข้อยตายที่สองมา4 เม็ด
เหี้ยมันมีไอ้วะ
4 เม็ด เพชรตายที่สามว่ะ
ถึงว่าเอ้านี่ยาวนี่
เพชรได้เท่าไหร่วะ เฮ้ยเพชรนำโด่งเลย
ก่อนอ่ะ
อื้ออื้อ ข้างข้าง เดี๋ยวหาเม็ดว่ะ เฮ้ยมันโยนระเบิดกัน
ไปหามันกู
ล็อกหนึ่ง เฮ้ยเพชรบ่ยิงซอยอ่ะ
มึงดู
โอ้เพชรกระจอก เจอไป3 เม็ดเออเจอไป4 เม็ดว่ะ
อุ้ยเหี้ย แต่ เนี่ยวิ่งต้องการ
บ่แพ้ไงเกมแพ้ไง อืมอืมอืม